อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ มาแล้วนะคะ <laughs> มาในทุกๆวันพยายามที่จะทำคลิปเป็นคลิป Healing ฮิลใจให้กับเพื่อนๆในทุกๆวันนะคะหน่อยอยากจะขอบคุณมากๆกับคนที่สนับสนุนหน่อยในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks ก็ดีนะคะ ส่งใต้อ่าส่ง ค่าขนมสนับสนุนนะคะ อยู่เบื้องหลังก็ดี คอมเมนต์เป็นกำลังใจก็ดีนะคะ แชร์สิ่งดีๆออกไปก็ดี หน่อยอยากจะขอบคุณในทุกๆช่องทางนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งที่สำคัญเลยก็คือการติดคนที่ติดต่อดูดวงกับหน่อย และยังรอได้นะคะ ทุกคนหน่อยต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตออกตัวไว้ก่อนว่าหน่อยเนี่ยมีงานประจำนะคะ เพราะฉะนั้นจันทร์ถึงศุกร์หน่อยรับคิวได้สูงสุดไม่เกินสามคิว ทำไมคิวหน่อยรันไปไกลนะคะ เพราะว่า หน่อยติดภารกิจงานประจำ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือเสาร์อาทิตย์ก็มีภารกิจอีก เพราะฉะนั้นหน่อยต้องขออนุญาตนะคะ ขอเอาขออนุญาตจริงๆว่า หน่อยขอคนที่รอได้นะคะ น่าจะเข้าที่จริงๆก็จะประมาณ หลังเมษาเป็นต้นไปนะคะที่ หน่อยก็ไม่รู้ว่าคิวจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ หรือน้อยลงเพราะคนขี้เกียจรอ <laughs> แต่เอาเป็นว่าใครที่ไม่ได้ดูดวงโดยส่วนตัวกับหน่อยก็สามารถที่จะดูในคลิปที่หน่อยพยายามที่จะทำให้ในทุกๆวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะขออนุญาตนะคะ ของรักษาครุครูบาอาจารย์ ขอให้ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ได้ตั้งจิตขออนุญาตของรักษาครุครูบาอาจารย์ของท่านนะคะ เพราะหน่อยเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญที่คุณได้มาพบเจอคลิปนี้ ขอให้ท่านโปรดจงนะคะ มาบอกมากล่าวและให้หน่อยได้สามารถที่จะสื่อสารอ่านไพ่ออกมาได้อย่างถูกต้องแม่นยำ มีสิ่งไหนที่ท่านอยากจะบอกจะกล่าว ขอให้มาบอกมากล่าวผ่านไพ่นะคะ ทุกๆสำรับที่หน่อยใช้ แล้ววันนี้หน่อยใช้สำรับนี้นะคะ Y Reflection Tarot นะคะเด็กนะคะสำหรับนี้นะคะอ่ะทีนี้เมื่อขออนุญาตของรักษาตั้งสมาธิกันแล้ว เดี๋ยวเรากันมาดูอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีสิ่งไหนที่ครูครูบาอาจารย์นะคะ อยากจะบอกอยากจะกล่าว คนที่มาพบเห็นคลิปนี้ เดี๋ยวหน่อยขอดูพลังงาน energy ของคุณก่อนดีกว่านะคะ ดูในพลังงาน energy ของคุณนะคะว่าคุณเป็นใคร จริงๆหน่อยก็ดูหลายๆที่นะคะ เขาก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกัน ของหน่อยก็ไม่ใช่แค่แตกต่างกันนะ แทบจะไม่เหมือนกันเลยในแต่ละคลิป <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ หน่อยก็ จะทำไปเรื่อยๆ ตาม ตามอะไร ตาม ตามความรู้สึกไปแล้วกันเนาะ อ่ะดูพลังงาน energy ตัวตนของคุณก่อน เขาบอกว่าชอบอยู่ใต้สำใต้ใบสุดท้ายหน่อยเอาใบสุดท้ายก็เลยแล้วกันพลังงาน energy ของคุณ โอ้โห The Hangman มาเลยนะคะ Major Arcana ไพ่ใหญ่ ไพ่สำรับที่มีพลังงานสูงนะคะ Major Arcana ก็จะมีไพ่อยู่ด้วยกัน ยี่สิบสอง ใบนะคะ ในหนึ่งสำรับจะมี ยี่สิบสอง ใบที่จะเป็นไพ่ขนาดใหญ่นะคะ เริ่มตั้งแต่ The Fool ไปจนถึงอ่า The World อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า The Hangman เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งใบนะคะ ในในไพ่ tarot นะคะ ที่มีพลังงานค่อนข้างที่จะนะคะ อ่าเขาบอกว่า มีพลังงานต่อชีวิตนะคะของเราถ้าเปิดเปิดไพ่ออกมาแล้วเจอไพ่ Major Arcana กับไพ่ Minor อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะให้ความสัมพันธ์กับไพ่ให้ความสำคัญกับไพ่นี้ก่อนอ่ะตัวตนของคุณหน่อยขอไพ่ใบแรกกับใบสุดท้ายนะคะสองอัน ตัวตนของคุณหน่อยมีความรู้สึกว่า ณเวลานี้เห็นไหมคะ อันนี้ Minor นะ เจ็ดไม้เท้านะคะ การเดินหาเส้นทางชีวิต การลองผิดลองถูก การได้ทำอะไรด้วยตัวเอง การต่อสู้ การเพียรพยายามนะคะ ในที่นี้หากหน่อยพูดในเรื่องของการปฏิบัตินะคะ หน่อยจะบอกเลยว่าเส้นทางชีวิตของคุณที่ผ่านมาน่ะ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ กว่าจะมาพบมาเจอเส้นทางที่เรียกว่าทางสายกลาง หรือทางที่ทำให้คุณสามารถที่จะยึด นะคะ มาเป็นสิ่งที่ใช้ในการดำเนินชีวิตของคุณได้เนี่ยนะคะ เนี่ยคือการผูกนะคะ ผูกไม้เท้านะคะ ทำเป็นเส้นทางในการข้าม นั่นหมายความว่ากว่าคุณจะหาไม้เท้าแต่ละอันได้นะคะ ไม้เท้าแต่ละอันคือประสบการณ์ คือการงาน คือสิ่งที่เราได้กระทำลงไปนะคะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าสิ่งที่คุณได้เพียรพยายามสะสม ไม่ว่าจะเป็นบุญบารมีก็ดี สมาธิศีลสมาธิปัญญา สติ การบ่มเพาะ การขัดเกลาจิตใจ การทำอะไรในหลาย ๆ อย่างที่คุณได้ดำเนินมาในเส้นทางสายกลางเนี่ย มันก่อออกมาเป็นไม้เท้าทีละอัน ทีละอัน ทีละอัน เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้คุณได้กลายเป็นเหมือนกับเอามาใช้เป็นจิ๊กซอว์ต่อเป็นสะพานในการที่จะพาคุณข้าม นะคะ คว้า อ่ะ ความ ข้ามอุปสรรค ข้ามขวากหนามนะคะ หน่อยจะบอกทุกคนเสมอเลยค่ะว่าจงจำเอาไว้เลยนะคะว่าการคิดดีทำดีปฏิบัติดียังไงก็ได้ดีแน่นอนนะคะ ไม่ดีไม่ได้ถ้าไม่ได้ได้ดีในปัจจุบันนี้ก็ได้ได้ได้ดีในอนาคตในอ่า โลกหน้า หรืออาจจะได้ดีในขณะที่คุณทำเลยก็ได้ แต่หน่อยไม่อยากให้คุณคาดหวังว่าทำปุ๊บแล้วจะได้ดีเลย ยกตัวอย่างเช่นคนที่มีความคาดหวังว่าถ้าฉันดีกับคนนี้จริงใจกับคนคนนี้แล้วเขาก็จะเห็นคุณค่าเห็นความจริงใจแล้วเขาก็จะดีตอบ มันไม่ใช่เลยนะคะทุกคน โลกปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แค่การที่เราดีกับใครแล้วเราจะได้สิ่งดีๆกลับคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะแต่ละคนจะมีความ ต้องการนะคะ มีกิเลส มีความโลภที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นหากเราอยู่ในจุดที่เรารู้ว่าแยกแยะได้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ดี อะไรคือสิ่งที่ไม่ดี การมีสติ การมีความหยั่งรู้ การมีการตื่นรู้แล้วเนี่ยนะคะ คุณก็คือหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สามารถที่จะ ควบคุมเส้นทาง ความคิด ความโลภ หรือความมืดดำภายในใจ หรือกิเลสตัณหาที่มันมากระทบเนี่ย ได้แล้วคนหนึ่ง นะคะ เห็นไหมคะ เขานำประสบการณ์ เขานำความพยายาม สิ่งที่เขาได้เพียรพยายามทำขึ้นมาให้ได้ทีละหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า จนตอนนี้เป็นเจ็ดไม้เท้า มากพอแล้วที่จะพาคุณนะคะ เชื่อมโยงคุณไปสู่อีกโลกหนึ่ง เชื่อมโยงคุณไปสู่อีกพื้นที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ท่านได้ให้หน่อยเปิดไพ่ใบสุดท้ายแล้วก็ใบแรกออกมาเนี่ย เพื่อที่จะดูว่าตัวตนของคุณเป็นใครนะคะ คุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหากิเลส ความโลภนะคะ สิ่งไม่ดีต่างๆที่มายั่วยุไปได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ คุณเชื่อมโยงกับครูครูบาอาจารย์แล้ว คุณเชื่อมั่นทั้งในศักยภาพของตัวเอง เชื่อมั่นในประสบการณ์ของตัวเอง และที่สำคัญก็คือเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ได้ทำมาน่ะ นะคะ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและจะพาคุณไปสู่เส้นทางที่มันถูกต้องและเหมาะสม แล้วหน่อยบอกว่าถ้าเจอ Minor Arcana กับ Major Arcana สิ่งที่จะมีพลังงาน สิ่งที่มีจะ เอ่อ สิ่งที่จะมีผลกระทบต่อชีวิตนะคะ ของเรามากเลยก็คือ ไพ่ Major นะคะ The ทั้งหลายแหล่ The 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 นะคะ เมื่อคุณก้าวข้ามผ่านเส้นทางที่ เต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยสติปัญญา อยู่ได้ด้วยฌานบารมี อยู่ได้ด้วยความแข็งแกร่ง เพราะการที่เราจะทำท่านี้ได้ มันคือคนที่ฝึกฝน คนที่มั่นใจในตัวเอง คนเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และเขาอยู่กับที่ที่แบบมีความผ่อนคลาย นั่นหมายความว่าพลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ คุณได้ก้าวข้ามผ่านนะคะ อุปสรรคปัญหา และพาคุณมาสู่โลกใบใหม่ ที่มีความสงบ มีความสบายใจ มีความเย็นใจ มีความได้เป็นตัวของตัวเอง คุณจงภูมิใจเถอะค่ะ ที่คุณได้เป็นตัวของตัวเอง และอยู่ในจุดที่คุณรู้ว่ามันคือจุดที่ทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิต การอยู่กับ ธรรมะ การอยู่กับศาสนา การอยู่กับตัวเอง การอยู่กับความคิด การมีสติ การมีการตื่นรู้ในหลายๆอย่าง การได้คิดทบทวนเรื่องราวอะไรต่างๆที่ผ่านมาทุกอย่างมันต้องใช้เวลา และเวลาที่คุณสูญเสียไปอ่ะ คุณไม่ได้เสียเปล่านะคะ คุณได้ทั้งประสบการณ์ คุณได้ทั้งความเชื่อมั่น และที่สำคัญนะปัจจุบัน คุณได้ความสงบในชีวิตแล้ว หน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ที่คุณเพียรพยายามมา เส้นทางที่คุณเลือกเดินถูกต้องแล้ว จริงๆแล้วหน่อยก่อนที่หน่อยจะทำคลิปนี้ จริงๆแล้วหน่อยจะถามองค์ครูครูบาอาจารย์ว่าเส้นทางที่ใช่เนี่ย จุดที่ยืนอยู่คือเส้นทางที่ถูกต้องที่ใช่แล้วหรือยัง นี่คือการที่หน่อยอธิษฐานอยากที่จะถามไพ่นะคะ ซึ่งมันก็ออกมาแล้วว่าเป็นเส้นทางที่คุณเลือกแล้ว เป็นเส้นทางที่ถูกต้อง เป็นเส้นทางที่คุณน่ะต้องได้ภูมิใจกับสิ่งที่คุณเลือก และที่สำคัญคือหลังจากนี้ชีวิตคุณจะมีความสงบมากยิ่งขึ้น จะมีความเป็นตัวของตัวเอง มีแสงสว่างนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ ตื่นขึ้นมาก็พระอาทิตย์ก็ขึ้น อย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับคลื่นต่างๆนะคะ ก็เริ่มสงบแล้วนะคะ การที่มีกัลยาณมิตร การที่ได้อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดี การที่ได้อยู่กับตัวเองเนี่ยทุกคน มันเป็นอะไรที่มันคือความสุขอย่างแท้จริงแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยจะวางเอาไว้ว่านี่คือนะคะ นี่คือพลังงาน energy ของคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ แล้วทีนี้เดี๋ยวหน่อยจะขอนะคะ ของอนุญาต ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ ในการที่หน่อยอยากจะเปิดไพ่สำหรับนี้นะคะ ไพ่คู่บุญนะคะ ที่เปิดครั้งไหนนะคะ ก็โดนใจครั้งนั้น หน่อยชอบไพ่ที่มีการสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติ คุณความดี การคิดดีทำดีนะคะ การทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับมีองค์ครูครูบาอาจารย์นะคะ เป็นเหมือนกับเข็มทิศ เป็นเหมือนกับแสงสว่างที่คอยนำทาง เป็นเหมือนกับพลังงาน energy ดีๆอ่ะทุกคน การมีองค์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ของรักษาเทพเทวดาที่เรานับถือทุกๆทุกทุกชั้นฟ้านะคะ หากเรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มันก็เลย มันก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่มีพลัง มีแรงใจในการที่จะก้าวต่อไปนะคะ ในการใช้ชีวิต เจออุปสรรคบ้าง เจอความสุขบ้าง เราก็ไม่หลง ไม่หลงไปกับมัน เพราะว่าทุกๆวินาทีมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะทุกคน จงอย่าหลงกับความสุขที่เกิดขึ้น จงอย่าทุกข์กับความสุขที่เกิดขึ้น แต่จงรู้ว่าทั้งสุขและทุกข์มันจะอยู่กับเราได้ไม่นาน แต่คนที่อยู่กับเราตลอดไปคือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่ คนที่คุณควรให้ความสนใจใส่ใจ แล้วก็ให้ความสำคัญอันดับหนึ่งคือตัวของตัวเอง คือร่างกายของตัวเอง คนบางคนใช้พลังงานใช้ชีวิตจนลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ทุ่มเททุกๆอย่างเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย แต่ลืมว่าสิ่งที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายคือร่างกายและจิตใจของตัวเรา เพราะฉะนั้นณเวลานี้คุณอยู่ในจุดที่หากคุณมาพบเห็นคลิปนี้หน่อยเชื่อว่าองค์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าลูกเอ๋ยคุณน่ะลูกน่ะได้ทำสิ่งต่างๆมาน่ะมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะหลังจากนี้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้ลูกจงโฟกัสถึงความสุขความสบายใจ การดูแลตัวเอง พาตัวเองไปสู่เป้าหมายด้วยร่างกายที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช้มันมากเกินไป ไม่ทุ่มเทมากเกินไปเพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายเร็วๆ แล้วสุดท้ายนะคะ คุณไปถึงยอดเขาที่สูงที่สุด คุณทุ่มเทพยายาม ปีนขึ้นไปให้ถึงที่สุด แต่สุดท้ายแล้วพอไปยืนถึงจุดที่สูงที่สุด ร่างกายกลับอ่อนล้าอ่อนลาโรยแรง อันนี้ไม่เอานะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวหน่อยขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ของอ่ะมันกระเด้งกระดองออกมาแล้ว เห็นไหมคะ คุณงามความดีสำคัญกว่าลาภยศสรรเสริญ ทรัพย์สินเงินทองนะคะ เห็นไหม นักรบคนนี้นะคะ เขาวางกระบี่ค่ะ อย่างที่หน่อยพูดเป๊ะเลย แต่เขาถือดอกบัวค่ะทุกคน คืออะไรคะ คุณน่ะ โอ้หน่อยขนลุก องค์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณเลยว่าลูกเอ้ย การที่ลูกได้พาตัวเองไปสู่จุดที่สูงที่สุด มีทรัพย์สินเงินทองมากมายอะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดกับลูกเลยก็คือความเชื่อความศรัทธา คุณความดีที่จะอยู่กับลูก ร่างกาย สุขภาพ ความคิด สติปัญญา ที่มันจะเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลที่จะอยู่กับลูก เห็นไหมคะ คนคนนี้เขาวางดาบลง เขาหาสิ่งของมาได้มากมาย สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาถือก็คือ ความเชื่อ ดอกบัว คุณความดีนะคะ สิ่งที่ได้ปฏิบัติมา หน่อยก็เลยอยากจะบอกนะคะ กับทุกๆคนที่พบเห็นคลิปนี้ เห็นไหมคะ การอยู่กับตัวเอง การโฟกัสกับตัวเอง จงอย่าทำอะไรจนเกินไป จนทำร้ายทำลายตัวเอง แต่จงอยู่กับปัจจุบัน จงมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ จงมีความสุขกับคุณคุณคุณความดีที่คุณสร้าง ที่คุณเพียรพยายามสร้างสะสมมา เพราะสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขในบั้นปลายชีวิต ในเป้าหมายที่คุณไปถึงเลยก็คือ ความสุขระหว่างทางและคุณความดีความภาคภูมิใจที่คุณได้ทำบางคนนะคะ ก็เป็นคนที่ต้องแบกรับนะคะ อะไรต่างๆมากมาย ทำเพื่อทุกคน ทำให้ทุกคนมีความสุข ทำให้ทุกคนได้อิ่มหนำสำราญ ทำให้ทุกคนมีเงินมีทองนะคะ มากมายไม่ขัดสน แต่สุดท้ายแล้ว พอคุณให้คนอื่นได้มาก พอแล้วคุณก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการน่ะไม่ใช่อะไรเลย นอกจากความสุขของคนรอบข้าง ความสงบนะคะ แล้วคุณก็หันกลับมาอยู่ในพื้นที่ที่คุณนะคะ เชื่อว่าจะนำพาคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริงนะคะ เห็นไหม ผีเร่ร่อนนะคะ คุณรู้แล้วว่าการที่เคยไม่มีหน่อยเชื่อว่าคนที่มาพบเห็นคลิปนี้น่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนที่เกิดมาในตระกูลที่ต้องมีการดิ้นรน กระเสือกกระสนดิ้นรน หาเช้ากินค่ำ หาเพื่อที่จะแบ่งปันเกื้อกูลคนในครอบครัว ไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่มีพร้อมมั่งคั่งนะคะ พอคุณรู้แล้วว่าการไม่มีมันเป็นยังไง มันทุกข์ขนาดไหน เมื่อถึงจังหวะเวลาที่คุณมีพร้อม เมื่อถึงจังหวะเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณมีโอกาสหาได้มากกว่าคนอื่น เมื่อถึงจังหวะเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณมีพละกำลังในการที่จะดิ้นรนมีความอดทนมากกว่าคนอื่น พอคุณหามาได้แล้วอะหรือแม้แต่กระทั่งบุญวาสนาบารมี การสวดมนต์เจริญภาวนา คุณไม่ได้แผ่ให้เฉพาะแค่ตัวเอง องค์ครูครูบาอาจารย์ภายในตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษา ที่อยู่ในทุกๆชั้นฟ้า แต่คุณยังให้กับผีเร่ร่อน ให้กับสัมภเวสี คุณเป็นคนชอบทำบุญทำทาน คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือ คุณเป็นคนที่ภายนอกดูเหมือนจะแข็งแกร่ง แต่เมื่อถึงเวลาที่มีใครมาขอความช่วยเหลือ คุณคือคนที่ใจอ่อนเสมอ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผิดที่จะมีใครนึกถึงคุณทุกครั้งในวันเวลาที่เขาลำบาก แต่นั่นคือคุณความดีที่คุณสะสม คุณไม่ต้องคาดหวังหรอกค่ะว่าการที่คุณให้พวกเขาเหล่านั้นแล้วหวังให้เขามาตอบแทน เพราะคุณรู้ว่าคุณหาได้มากกว่า คุณรู้ว่าถึงเขาไม่ตอบแทนคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณยืนจุดที่คุณยืนอยู่ คุณมาถูกเส้นทางแล้วหรือไม่ ถูกต้องแล้วค่ะ หากหาได้มาก คุณก็จะให้คนนะคะ ไปมากนะคะ แล้วโอ้โอเค อันนี้ก็ตกออกมาอีก เห็นไหมคะ สิ่งที่คุณต้องการคืออะไรอะ คือความเบา คือความสบาย คือความเย็นกาย คือความเย็นใจ สีเขียวมันคือสีแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความเบา ความสุขนะคะ เขาถึงบอกว่าเมื่อเวลาเครียด เมื่อเวลาที่เราใช้สายตามากๆ ให้ไปหาสถานที่ที่มีสีเขียว มองต้นไม้ หรือนำต้นไม้มาวางไว้ที่โต๊ะทำงาน หรือหาสีเขียวมาวางเอาไว้ เพื่อที่จะให้เราได้เหมือนกับผ่อนคลายนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณเลยว่าเส้นทางของคุณน่ะมันเหนื่อยมามากพอแล้ว การเสียสละการทำให้คนอื่นน่ะทำดีอยู่แล้วก็จะทงจงทำต่อไป ไม่ได้ให้หยุดนะคะ แต่เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการนอนหลับการพักผ่อน การเติมพลังงาน การเติม energy ให้กับตัวเองอะเหมือนกับคนที่ปฏิบัติสวดมนต์เจริญภาวนามามากๆ แล้วรู้สึกว่าไม่ทำไม่ได้ ต้องทำต่อไปเรื่อยๆ มันคือการฝึกความอดทนของตัวเอง แต่เมื่อคุณทำได้ถึงระดับที่มันเยอะมากพอแล้ว แต่ก็อย่าแต่ก็อย่าลืมนะคะ มันต้องได้นำมาใช้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเงินเก็บ เก็บไปก็ต้องมีใช้ใช้ฉุกเฉินบ้างอะไรบ้าง แต่คุณไม่เคยขาด แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านองค์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณเลยอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ปล่อยได้บ้างก็ดีนะลูกนะ ทำใจให้สงบ มีความสุขกับเส้นทางบ้าง นอนหลับพักสายตา พักสมอง พักความกระตือรือร้นของตัวเองบ้างเพื่ออะไร เพื่อให้ตัวเองได้เหมือนกับได้ชาร์จพลัง ชาร์จพลังงาน energy ภายใน แล้วก็เหมือนกับแบบได้ ได้เติม เขาเรียกว่า เติมพลังสมองอะ เพราะเขาถึงบอกว่าคนที่จะสามารถที่จะคิดการใหญ่ได้อะ ต้องเป็นคนที่สมองโล่ง สมองโปร่ง แล้วก็มีประสบการณ์ ประสบการณ์เนี่ยหน่อยไม่ห่วงเลย คุณมีประสบการณ์มากพอ เพราะคนที่จะสามารถวางอาวุธได้ แล้วมีร่างกายกำยำนี้ได้ เขาต้องผ่านการฝึกฝนอะไรมามากมาย ประสบการณ์คุณมีเยอะค่ะ แล้วคุณก็ช่วยเหลือคนอื่นมามาก เพราะฉะนั้นนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่องค์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณเลยก็คือ พักบ้างเถอะลูก อย่าดิ้นรนจนมากเกินไป เพราะเส้นทางที่คุณเดินมา ลูกเดินมาน่ะ มันก็เหนื่อยหนักก็เหนื่อยมากพอแล้ว เห็นไหมคะ สองใบนี้ใกล้เคียงกัน การได้ทำสมาธิ การได้อยู่กับตัวเอง การได้ให้พลังงานชีวิตกับตัวเอง ไพ่ใบที่สี่นะคะ เสน่ห์ทางวาจา หน่อยเชื่อแน่ว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ อดีตอาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยคิด หรืออาจจะเป็นคนที่อดีตอาจจะเป็นคนพูดตรงๆ เพราะคิดว่าการจริงใจการพูดตรงๆ คือสิ่งที่ดี แต่ทุกคนคะ หน่อยอยากจะบอกเอาไว้เลยว่า เมื่อคุณถึงจุดจุดหนึ่ง เมื่อคุณมีประสบการณ์มากพอ คุณจะรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ควรพูด อะไรคือคือสิ่งที่ควรเก็บเอาไว้ ไม่ควรที่จะพูดออกไปนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณมีสติ มีสัมปชัญญะ มีการตื่นรู้ สามารถที่จะเชื่อมโยงกับองค์ครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษา และมีเขาเรียกว่าการยับยั้งชั่งใจได้น่ะหลังจากนี้คุณจะพูดเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์ คุณจะพูดเฉพาะสิ่งที่จะทำให้เกิดผลดี สิ่งไหนที่เป็นเกิดผลเสียคุณก็จะไม่พูด แต่คุณก็ยังเป็นคนที่เหมือนกับแบบห่วงใยใส่ใจคนอื่น บางอย่างที่คุณต้องพูดเพื่อที่จะให้คนรอบข้าง เขาได้รู้ ได้ตื่นรู้ และได้ปรับปรุง คุณก็ยังที่จะต้องทำ หน่อยมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณถูกกำหนดมาให้เป็นผู้สร้าง เป็นผู้ที่เหมือนกับใช้คำพูดในการที่จะทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นน่ะ นะคะ เหมือนกับคุณได้สิ่งดีๆมาโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปทำพิธีอะไรเลยนะคะ หน่อยจะบอกเสมอ หน่อยเนี่ยรับดูดวงโดยที่หน่อยไม่ได้ รับแก้อะไรนะคะ สิ่งที่หน่อยจะแนะนำคือให้ไปปฏิบัติ ให้ไปสวดมนต์ ให้คิดดีทำดี ให้ปรับอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเนี่ยนะคะ เดินไปในเส้นทางที่สว่าง เส้นทางที่ถูก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ หน่อยจะไม่เน้นในเรื่องของการไปทำพิธีนะคะ ผ่านอะไรต่างๆ แต่หน่อยไม่ได้ไปก้าวล่วงนะคะ คนที่เขามีวิชาต่างๆตรงนั้นนะคะ ขอให้อยู่กันคนละพื้นที่ดีกว่า เอาเป็นว่าพื้นที่ของหน่อยเนี่ย เสน่ห์ทางเววาจา เมตตามหานิยม พูดเป็นเงินเป็นทอง พูดไปแล้วมีคนเชื่อถือ พูดไปแล้วมีพละกำลัง มีบุญบารมี คำพูดของคนนะคะ มีน้ำหนักไม่เท่ากัน เขาถึงบอกว่าการสะสมบุญบารมีมากพอเนี่ย พูดอะไรออกมาแล้วคนก็เชื่อถือ ให้ความนับถือ ให้ความเชื่อ ให้ความศรัทธา เหมือนกันค่ะ การที่คุณจะมาอยู่จุดนี้ได้ คุณไม่จำเป็นต้องผ่านกรรมวิธีหรือพิธีการอะไรเลยค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางวาจา มีเมตตามหานิยม ที่เกิดจากการปฏิบัติ เกิดจากการที่คุณสั่งสมบุญบารมี เกิดจากการที่คุณเปล่งวาจาพูดดีทำดี เกิดจากการที่คุณสวดมนต์เจริญภาวนา ล้างสิ่งไม่ดี ขัดเกลาสิ่งไม่ดี แล้วมันจะทำให้กระบวนการสมองของคุณเนี่ย เหมือนกับประมวลผลออกมาแล้วสามารถพูดสิ่งที่สามารถสื่อสารกับคนอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ บางทีอาจจะทำให้บางคนกลับใจ จากคนที่คิดไม่ดีกลับใจมาเป็นคนที่ดี อันเนี้ยก็เป็นบุญวาสนาของคุณที่สามารถที่จะทำให้ สิ่งไม่ดีกลายเป็นสิ่งที่ดีได้ สามารถทำให้สิ่งที่ดีอยู่แล้วกลายเป็นสิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป พูดอะไรคนก็สนใจ พูดติดต่อธุรกรรมไหนก็ราบรื่นประสบความสำเร็จ หน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่มาถึงจุดจุดนี้นะคะ คุณคือคนที่ พิเศษนะคะ พิเศษสำหรับ สำหรับหน่อยอะหน่อยว่าพิเศษนะคะสำหรับองค์ครูครูบาอาจารย์ท่านเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ใครหลายๆคน อย่างที่หน่อยบอกว่าคุณคือคนที่หา คุณคือคนที่สร้าง และคุณก็คือคนที่ให้คนอื่นๆมากมาย เพราะฉะนั้นหลังจากนี้หากบุญวาสนาบารมีของคุณถึงพร้อม คุณจะกลายเป็นคนที่เหมือนกับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นเหมือนไอดอล เป็นเหมือนคนที่เป็นต้นฉบับ เป็นต้นแบบให้ใครหลายๆคน เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าอ่ะหน่อยขออยู่ดีๆหน่อยก็อยากเปิดไพ่ใบนี้ ขนลุกไม่ไหว ขนลุกไม่ไหวเลยค่ะ ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆไม่สับ แต่ว่าเหมือนกับมีสิ่งบางอย่างมาบอกว่าเปิดไพ่ข้างบนสิ เห็นไหมคะ กว่าที่คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสามารถ มีบุญวาสนาบารมี เป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือเป็นพลังให้กับใครหลายๆคน หรือเป็นสะพานบุญให้กับใครหลายๆคนได้อะ คุณรู้ไหมว่าคุณน่ะ ผ่านอะไรมามาก เชื่อไหมคะ การที่เราจะเป็นใครบางคนที่สามารถที่จะทำให้คนอื่นๆเห็นแล้วรู้สึกอยากเอาเป็นตัวอย่างได้อะ มันไม่ใช่เกิดมาแล้วเป็นได้เลยนะคะทุกคน มันคือการฝึกฝน มันคือการสะสม มันคือการเพียรพยายาม เห็นไหมคะ การบริหารจัดการนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอ่ะ คุณมีเจตนาดี คุณทำแบบไม่ได้หวังผล แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ถึงคุณจะไม่หวังผลแต่เมื่อถึงจังหวะเวลาที่คุณความดีมันจะปะทุออกมาให้คนทั้งโลกได้รับรู้ หรือคนรอบข้างได้รับรู้อ่ะ มันก็ต้องถึงเวลานั้นค่ะ นะคะ บางคนอาจจะนับถือหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะคะ บางคนอาจจะนับถือหลวงปู่โตหรืออะไรก็แล้วแต่หน่อยจะไม่ขออ่าพูดเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าอ่ะเราไม่ได้นับถืองั้นก็ไม่ใช่ คืออย่างนี้ค่ะทุกคน แต่ละคนเนี่ยพอปฏิบัติมาก่อนที่จะปฏิบัติก่อนจะหาทางเลือกที่เป็นทางที่ใช่จริตที่ตัวเองชอบได้เนี่ย เขาแต่ละคนจะมีองค์ครูครูบาอาจารย์ที่นับถือแตกต่างกันหน่อยไม่ก้าวล่วง ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นหน่อยนับถือศาสนาองค์มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็น ประธานหลักสำคัญ แต่นะคะองค์มหาเทพเทวดานะคะ องค์พระพิฆเนศและเหล่ามหาเทพหน่อยก็นับถือ หน่อยรู้สึกว่าการทำดีมันทำได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะศาสตร์ไหนก็แล้วแต่ศาสนาไหนก็แล้วแต่หากสอนให้คุณมีสตินะคะ ตื่นรู้และอยากที่จะคิดดีทำดี จงนับถือไปเถอะค่ะ จงใช้ท่านเหล่านั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ยับยั้งชั่งใจในทุกๆครั้งที่อยากที่จะทำสิ่งไม่ดี ยับยั้งชั่งใจในสิ่งที่บางทีอาจจะทำให้เราสติหลุดก้าวล่วงหรือทำอะไรในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เมื่อคุณมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ คุณจะกลายเป็นคนที่สามารถที่จะป้องกัน นะคะตัวเองไปสู่ในเส้นทางที่ไม่ถูกต้องได้ อันนี้ก็เหมือนกันอย่างที่หน่อยบอก การที่คุณจะเกิดมากลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางวาจา มีเมตตามหานิยม มีมากพอที่จะได้เกื้อหนุนให้คนรอบข้าง และที่สำคัญมีเวลาที่จะได้พักผ่อนอยู่กับตัวเองได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะคุณเดินทางมาไกลแล้ว ท่านบอกว่าจงอยู่กับปัจจุบัน จงทำทุกๆอย่างให้มีความสุข อยู่กับสิ่งที่ไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไป เพราะท่านเชื่อว่าคุณมาถูกทางแล้ว คุณมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และคุณก็เป็นคนที่ทำให้คนอื่นๆ อยากที่จะทำคุณความดีนะคะ เป็นสะพานบุญเอ่ย เป็นคนต้นคิดโครงการต่างๆเอ่ย พาคนคิดดีทำดีเอ่ยนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ครูครูบาอาจารย์ท่านมาบอกให้หน่อยได้มาสื่อสารกับคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อะนะคะ คุณไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะคุณมีองค์ครูครูบาอาจารย์ที่เหมือนกับเป็นเหมือนกับ สิ่งที่พาคุณ นะคะ เหมือนกับเข็มทิศชีวิตน่ะ เส้นทางชีวิตของคุณนะไม่มีความ อ่า ไม่มีความมืดแน่นอนนะคะ จะมีแสงเทียนของชีวิต จะมีแสงเทียนนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่คุณรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ขอให้คุณใช้ชีวิตหลังจากนี้ไปด้วยความเบาด้วยความสบาย หากรู้สึกว่าการที่ช่วยเหลือคนอื่นแล้วไม่ได้รับผลตอบแทน แต่มันคือการที่เราได้ช่วยให้คนอื่นได้หลุดพ้นจากความทุกข์นั่นน่ะ คุณก็จงทำต่อไปค่ะ เพราะว่าเมื่อถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม คุณจะกลายเป็นคนที่ทุกๆอย่างจะพรั่งพรูมาหาคุณจนคนรู้สึกว่า โอ้โห มันเยอะมากๆเลย ไม่คิดว่าจะมาไกลได้ขนาดนี้ มันเหมือนกับคนที่แบบสั่งสมคุณความดีทำมาเรื่อยๆ ในเส้นทางที่มีบททดสอบอะไรมากมายนะคะ แต่สุดท้ายแล้วพอถึงจังหวะเวลาที่มันเป็นเวลาของคุณแล้วอะ ดวงเปิด ฟ้าเปิด เส้นทางชีวิตเปิด วาสนาเปิดปุ๊บ มาแบบจนชนิดที่แบบคุณรู้สึกว่า โอ้โห ไม่ได้ต้องการขนาดนี้นะ ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ แต่มันก็ได้มานะคะ แต่คุณก็ยัง ชอบความสงบ ชอบอยู่กับตัวเอง อยู่กับองค์ครูครูบาอาจารย์ อยู่กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันคือความสุขที่แท้จริงอะนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่ไม่ก้าวข้ามหรือไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณที่ ทุกคนที่ส่ง Super Thanks นะคะ ส่งค่าขนมเบื้องหลัง คอมเมนต์นะคะ กดไลค์ให้กัน ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับเส้นทางที่คุณเลือก ขอให้คุณจงมีความสุขกับร่างกายที่คุณต้องได้หันกลับมาให้ความสำคัญ ขอให้คุณมีความสุขกับเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะ บรรยากาศที่ดีคุณสร้างได้ คุณความดีคุณก็สร้างได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่สามารถที่จะ ไปบังคับได้ก็คือการบังคับให้คนอื่นมาทำในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องไปบังคับค่ะ จงเป็นแบบอย่างให้กับเขา แล้วใครเมื่อเห็นว่าคุณสามารถทำมาได้จนถึงจุดจุดนี้แล้วอะเดี๋ยวเขาก็ทำตามคุณเองค่ะ หน่อยเชื่อแบบนั้น การสอนคนง่ายที่สุดไม่ใช่สอนจากคำพูด แต่สอนจากผลลัพธ์ที่คุณได้รับมานะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอก ทุกคนไปทำงานแล้วนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย